สวัสดีครับครัว ลุงสุครับ ครับ วันนี้เราจะมายำแคบหมูกันนะครับ ส่วนประกอบนะครับ ครับแคบหมูนี่เราก็จะทำเป็นชิ้นพอดีพอดีนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ กุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งเราก็จะลองชิมดูก่อนนะครับ เค็มมากเค็มน้อยนะครับ เค็มมากๆเราก็ล้างหน่อยนะครับ น้ำกระเทียมดองก็เหมือนกันนะครับ ต้องชิมดูก่อนนะครับ ครับทีนี้เราก็จะหั่นผักกันนะครับ หอมหัวใหญ่ เอาแค่ครึ่งลูกนะครับ ใครชอบก็ทั้งลูกเลยก็ได้นะครับ หอมครึ่งช่ายนี่ก็หั่นแบบ ไม่ต้องยาวมากนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มโขลกพริกกันนะครับพริกกระเทียมนะครับ โขลกพอหยาบๆนะครับ ครับเราก็จะเริ่มยำกันเลยนะครับน้ำกระเทียมดองนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ ชอบหวานมากหรือหวานน้อยก็เติมนะครับ อันนี้น้ำกระเทียมดองมีออกรสหวานด้วยนะครับผมก็ใส่แค่ประมาณช้อนชาหนึ่งนะครับ ครับ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับลงเลยนะครับ ครับแคบหมู ถ้าเราใส่น้ำมากก็ แคบหมูเวลาเราทานก็จะออกนุ่มๆนะครับถ้าเราใส่น้ำน้อยน้ำกระเทียมดองน้อยนะครับพอดีพอดี ก็จะออกกรอบนะครับแคบหมูเราก็จะกรอบ กุ้งแห้งใส่เลยนะครับ รสเปรี้ยวนะครับ ถั่วลิสงนะครับ ส่วนประกอบทั้งหมดแล้วก็จะใส่หมดเลยนะครับทีนี้ รสชาติใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยำแคบหมูนะครับ ครัว ลุงสุนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ